สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเ <_ d ream> มื่อนี้ก็ับมาพบมาพ่อกับลูกสาววนะคือเก่าเนาะเมื่อนี้กัชาวกุ้งกับบุญมียังไลยชาวกุ้งกับสิไปซอยเวียกซอยงานเพื่อนสาวนู่ยนีเนาะพี่น้องเดพิ่นกำลังเห็ดอยู่เห็ดกินอยู่ชาวกุ้งกับสิไปซอยเวียกซอยงานเพ่นไปซอยเหย็ดอยู่เห็ดกินและเนาะพี่น้องตอนนี้กัเป็นบรรยากาศตอนซีสวยๆเนาะพี่น้องกับสิมีแดดแน่น้อยหนึ่งไปเบิ่งไปส้มกันเลยเนาะพี่น้องว่าสิมียังไหน ให้เห็ดยือนชาวน่อยตอนนี้เขากำลังย่างไปเนาะพี่น้องนนั้นก็จะเป็นเฮือนชาวนา่ย้วอเลยเพื่อนนี่ก็จะเป็นบอลตังกองบุญเนาะพี่น้อง คนกรลายพอสมควนอะไรเนาะพี่น้องกองบุญเพิ่นกระชิตั้งซองกองซึ่งเป็นเฮือนสาวนุ่ยอะไรเนาะพี่น้องอันนี้กันเพื่อนนี้เผืนกระชิเป็นบอลเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะพี่น้อง กระสีนี่ลาบมีกระตุ้นแน่เทอดมะเข้าข้าใเจ้ข้าวมันหางไวยงามแน่กระไเก่าไรกระเบอนผู้เป็นกระสีเป็นบ่อนซอยซีนบ่อนกัวอยู่กัวกินนอพี่น้องแล้วบอนนี้กระสีเป็นบ่อนผู้หญิงผึ่นตาของอยู่ของกินไว้ย่อแขกนทะเลห้าอ้าวไกป้าจ้าเชิญจ้าเชิญจ้า เป็นกระตักข้าปุ้นไปย่อคนมาโมมาทานเนาะพี่น้องเ่กอมานนี่แกงเกงแบ่งเม่ก็ใส่หอเมเนพี่น้องเอาพันแกงก็ป็นแล้วอู่คนยังงบี่บอลนี่ก็จะเป็นบอลล่างถวยล่างบ่วงเพิ่นทะเล เป็นบอลล่างถ้วยล่างบ่วงขึ้นบอลหั่นก็นจะเป็นบอลเฮดอยู่เฮดกินนอะพ่น้องเป็นบอลหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำตอนนีนมันก็หุกจักแล้วมือก็ถามไป มันพลังหนึ่งเข่านเิใแหงเิใหวดมันก็รอลหวเาเป็นนวลาอันด็เก่าม่คุ้บโอปน่นรคนนิ บอนนี S <S ่เพิ่นกาสิเป็นบอนเห็ดข้าวต้มตัดเนาะพี่เห็ดใส่ผ้าขาวผ้าน้าทั้งแหล็กเห็ดใส่ผ้าขาวยาคูเบิ้งเบิ้าไปสกอตดักเจ้าอันนี้กาสิเป็นเซฟน่อยเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังตั้มังหุงอยู่ควันนี่นี่นี่ตั้มแสบเด้อเบิ่งเบิ้งมักผิดฮะ ปอไม่ผิดวันไม่ผิดวงระดับจวดจวดว่และบอลผู้เหมือนกับสิดาดชิ้นเนาะพี่น้องดาดชิ้นว้ย่อเพิน อดีูหา่นเลย่อละเอินเลยพอละเอล่นมาเลยเนาะหวงหน่วตามเต็มโค้งเลบวงวมัจนเราบ่ถึก ยวกันนี่ฮะยวกมางคะนะจองมาสิมมัคจะให้ทงก็ุเืกระตุ้มปาหัวจอมนเต เป็นบ้านใดเนอะป็นบ้านไรเป็นบ้นต้ไอ่ต้มจ้ำมี่ไข่จ้ำกวยเยวมีไ่บริมี่จ้ำไ่มี่ไขจ้ำกมใหญ่แค่ไนให้จักเคื่องก้กอดอะไรก็จะว่างงัดโดยจักบาท ไม่ค่ากับแอลอ่อนัอันนั้นก็จะเป็นรถตู้รถเต็นนาะพี่น้องบ้านเลยนะจอยบ้านคอนแต่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละมากินด <c oughs> ักไทยัน <c oughs> เค้กแลนี่ผัจังใส่อีกน้ำตาลมาเฮ้ยแซน,น้ำตาล ต็แ oh! oh! ล้วบอกเอโตขึ <as ้นทมแ้วนุมันพอมาเถนเนาะจอมสนนั okay, ani> ani> <m ani> <m ani> ่าน um> ่ก็ว่นาตาปจแซบพี่น้องใครอยากมาเด้อเซบน้อยจัด ตอนนี้เพิ่นกำลังปีนเข่าเนาะพี่น้องเอาหนึ่งแล้วโบมีโบมีเข่าเย็นแล้วเพิ่นก็เลยเอาแม่กระด้าปีนเอาถ้าเาอาโบป้นมันก็สิบโบชุบตอนตัวเทิงมันะปีนแล้วก็ข้างไว้อีกเพิ่งเติบกาได้แล้วปรนะุดเีาจะนันานะทีนนทใช่พานพาระไงหา ตอนนี้ยาคูเพิ่นกามาแล้วเนาะพี่น้องได้เวลาสันเพนเลยประมาณสิบเอ็ดโมงเขืเ่องฝนก็จะขึ้นมาสันเผาเพนอยู่พี่ยาคูเพิ่นก็ขึ้นมาเลย่นขึ้นมาสันเผาเพนอยู่เอนนอพื่นอเน,เน,นเนาะพี่น้องยาคูเพิ่นกบ็ไปขึ้นมาเบิร์ิ่นกระชย่อลงวัดแน่เนาะพี่น้อง อาพระเขาลงวัดในสามพ้าเพราะว่าพึนบริข,ข,ขึ้นมาบริสุขสุโอมขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ยุวัดครึ่งหนึ่งเนี่ยครู จากทีเจ้ากุ้งพาผีพาน้องเบิงภาาบรรยากาศเห็ดบุญเฮือนเจ้านุอยหลักการเากุ้งกาซิคอตลาไปก่อนนอนพี่น้องถ้ามกกากะผาักกดไล่กดแซกกดซับสไคร่และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อชิบยพาดคลิปใหม่ๆจากซองเจ้ากุ้งเ,เดอิอพอแม่พี่น้องสบายดี